สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกท่านด้วยครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะอันนี้ก็อยู่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้นะครับพามาอัปเดตรถเข้าใหม่กันดีกว่านะครับว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆเดินดูเลยนะว่าแต่ละคันนะปีอะไรนะราคาประมาณเท่าไหร่นะครับเรทผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้พาพี่ๆรับชมกันนะครับรถทุกคันนะครับผมคัดมาให้พี่ๆแล้วนะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้นะวันนี้พาพี่ๆมารับชมคันน่าสนใจกันดีกว่าใครอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมนะครับโทรทักหาผมโทรหาผมได้เลยเดี๋ยววันนี้พามาอัปเดตกันนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็น Corolla Cross ตัว จี อาร์ สีดำเข้าใหม่นะตัวนี้สภาพสวยมากราคาอยู่ประมาณเจ็ดเก้าเก้านะปียี่สิบสองนะครับเป็นปียี่สิบสองตัวท็อปสุดเลย Premium Safety จี อาร์ Sport ตัวไฮบริดด้วย หนึ่งจุดแปด นะครับประหยัดน้ำมันนะครับได้ออปชั่นฟังก์ชันครบมีหลังคาซันรูฟนะมีให้เลือกสองคัน นะปีเดียวกันนะน่าจะไม่ผิดนะปีเดียวกันปียี่สิบสองนะครับใครตามหาอยู่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นสาม หมื่นสี่ นะครับในเรทฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะแล้วมีเข้าใหม่เยอะเนี่ยแล้วก็จะเป็นพวก Xpander แบบนี้ตัว หนึ่งจุดห้า จี ที นะครับเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับไมล์ประมาณแสนกว่าแสนสี่นะครับราคาอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า เลยนะคันนี้นะ หนึ่งจุดห้า จี ที สภาพสวยๆแล้วก็ทะเบียนสวยด้วยคันนี้ได้ตองหก คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ในเรทฟรีดาวน์นะครับผ่อนแค่ประมาณ เจ็ดพัน ได้เป็น Mitsubishi Xpander นะรถเพิ่งเข้าใหม่ดูครับก็ยังไม่ได้มีการล้างยังไม่ได้มีการสปาตัวรถ นะมีเข้าใหม่ยาริสพวกนี้นะครับถ้ายาริสพวกนี้หน้าใหม่ๆแบบนี้ปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ขึ้นไปนะไมล์ผมบอกเลยว่าผมคัดมาให้แล้วไมล์หลักหมื่นบางคันเนี่ยไมล์ สองหมื่น สามหมื่น ราคาเริ่มต้นถ้าโฉมหน้านี้อยู่ประมาณ สามเก้าเก้า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน จบนะครับในเรทฟรีดาวน์อันนี้เข้ามาเยอะนะมีสีขาวด้วยเดี๋ยวพาดูนะแล้วก็หน้าเก่าหน้าปลาดุกเขาเรียกว่าหน้าปลาดุกแบบนี้ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสอง ตัว G คันนี้โอ้โหราคาดี สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี สิบห้า ตัวท็อปนะตัว G นะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ แสนแปด เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูก็ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน ในเรทฟรีดาวน์นะผ่อน ห้าพัน มีหลายคันอันนี้ก็จะเป็นตัว G นะเอาติดคันนี้ก็ขายนะเอาติดตัวนี้นะฮะเดี๋ยวดูราคาให้คันนี้ก็ขายรถเพิ่งเข้าใหม่คันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดหก อี นะครับราคาเนี่ย เก้าหมื่นเก้าพัน เข้าใหม่นะครับใครที่แบบว่าอยากได้รถเก๋งเอาไว้ใช้งานนะครับสภาพคุ้มๆนะฮะคันนี้พวกนี้รถพวกนี้มันเลขไมล์มันเยอะอยู่แล้วพี่ๆนะเป็นเกียร์ดานะครับก็เดี๋ยวก่อนส่งมอบจะมีการล้างสปาทำความสะอาดให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะครับนี่สวยๆเลยนะ เก้าหมื่นเก้าพัน งบได้รถเก๋งขับในราคาไม่ถึงแสนนะก็นี้ก็จะเป็นรถพวกรถครอบครัวอันนี้คือมาอัปเดตรถเข้าใหม่ก่อนนะครับยาริสคันนี้อีกตัวตัว G เหมือนกันคันนี้ปี สิบห้า ไมล์แสนหนึ่งอุ้ยคันนี้ราคาดี สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะฮะลงแม็กมาให้ด้วยโอ้โหสวยมากแล้วก็มีสเกิร์ตรอบคัน นะครับสองสี่เก้าผ่อนประมาณ ห้าพัน ในเรทฟรีดาวน์นะ นี่สวยๆเลยเป็นเกียร์ออโต้ติดตั้งจอ Android แล้วด้วย นะราคาในงบถูกๆผ่อนเบาๆก็แนะนำเป็นพวกยาริส วีออสเนี่ยจะเยอะนะท่านผู้ชม มิว เอ็กซ์ เนี่ยโฉมเนี้ย ผมมีเข้าใหม่สามสิบคัน ยี่สิบถึงสามสิบ คันเลยราคาเริ่มต้น หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะเลขไมล์ประมาณแสนกว่าๆเป็นตัว สามจุดศูนย์ ดี วี ดี Navi นะปี สิบแปด ตัวเดียวกันโฉมเดียวกันเข้ามาประมาณเกือบสามสิบคัน นะอันนี้กำลังทยอยเข้ามาอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ใครหา มิว เอ็กซ์ ตัวนี้อยู่นะครับรีบจัดเลยเครื่องยนต์ สามพัน เป็นตัวขับสองภายในจะเป็นสีเบจนะอันนี้คันนี้ล็อกนี่ภายในจะเขาจะเป็นสีเบจเบาะสีเบจ นะสวยมากแล้วก็ด้านนี้คันนี้ เป็นตัวโฉมใหม่แล้วโฉมกว่าตัวนี้ก็จะเป็นปียี่สิบขึ้นมาตอนนี้มีสีแดงด้วยแล้วก็สีนี้นะครับคันนี้ สามจุดศูนย์ Ultimate ขับสอง นะครับเลขไมล์เนี่ยอยู่ประมาณหลักหมื่น สี่ห้าหมื่นถ้าผมจำไม่ผิดนะคันนี้ ไมล์หลักหมื่นราคาอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน นะครับเดือนละหมื่น หมื่นเจ็ดพัน ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ สามพัน ตัวท็อปนะ ตัวท็อปสุดเลยสภาพคุ้มมากสีดูสีสภาพดูภายใน นะคันนี้ไมล์น้อยไมล์หลักหมื่นประมาณ สี่หมื่น หรือ ห้าหมื่น เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นปี ยี่สิบสองหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะรถเพิ่งเข้าใหม่จริงๆท่านผู้ชมบางคันต้องแบบขออภัยถ้าบอกแบบว่าปีผิดแล้วก็ราคาผิดนะแต่คันนี้เก้าเก้าเก้าผมจำได้นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะสวยมากแล้วก็ด้านนี้จะเป็นพวกรถครอบครัวเหมือนกันเนี่ยเข้าใหม่เยอะท่านผู้ชมคันนี้นะนี่จะเป็นตัวหน้าแชมป์ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบสอง ไมล์แสนแปดนะครับ นะเป็นตัว สามจุดศูนย์ วี นะครับขับสอง เครื่องยนต์ สามพัน ใครหารถ Fortuner ในราคาไม่งบไม่เกิน ห้าแสน คันนี้ก็จัดได้เลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะฮะมีเยอะนะครับ Fortuner คันด้านหลังก็เป็นปี สิบแปด นะคันนี้ตัว สองจุดสี่ วี ขับสอง นะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ แสนสอง ปี สิบแปด นะครับคันนี้ราคาอยู่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยก็อยู่ประมาณเดือนละ หมื่นสามพัน กว่าๆ หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน นะรถครอบครัวเข้าใหม่เยอะท่านผู้ชม Fortuner Leader คันนี้ไมล์หลักหมื่นนะไมล์หกหมื่น ปี ยี่สิบสาม สองจุดสี่ วี นะครับไมล์หกหมื่น ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ Leader มีเยอะสีดำก็มีท่านผู้ชมแล้วก็คันนี้เป็น มิว เอ็กซ์ นะครับ สามจุดศูนย์ Navi ขับสี่ โฟร์ wheel ปี ยี่สิบ ไมล์ เก้าหมื่น ราคา แปดห้าเก้า อันนี้ได้เป็น โฟร์ wheel นะ สามจุดศูนย์ ตัวท็อปเลย นะ สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel Navi ตัวท็อป Dionic ก็คือตัวท็อปสุดแล้วนะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน หมื่นสี่พัน ประมาณ หมื่นสี่พัน นะฮะใครแล้วก็ใครอยากได้รถเนี่ยกระบะ ราคาถูกๆ คันนี้เลยนะครับเชฟโรเลตคันนี้เป็นตัว สองจุดแปด แอล จี แซด อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะขออภัยแต่เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด นะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นสี่ประตูรถเพิ่งเข้ามาเลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณแสนสี่ นะครับราคาหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอากระบะไปไว้ใช้งานสี่ประตูออโต้คุ้มๆ เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้ด้วยนะครับ ตัวนี้รอบคันรายละเอียดสีเก็บมาแล้ว แต่ว่าสีตรงนี้เราไม่ได้เก็บนะ สีไอ้ฝาตัวนี้ไม่ได้เก็บ แต่ว่ารายละเอียดสีเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยเก็บมาแล้ว สวยมากคันนี้นะเป็นรถ turn ของลูกค้าเข้ามาเครื่องยนต์ สองพันแปด เป็นเชฟนะเป็นตัว แอล ที แซด นะครับ สองจุดแปด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพวก Revo โฉมหน้าหล่อ นะคันนี้เป็นตัว E Plus นะ E Plus คันนี้ราคาอยู่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า ไมล์แสนสี่นะครับสี่ประตูออโต้นะครับปี สองพันสิบเก้า นะฮะตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ในเรทฟรีดาวน์นะมีรถเข้าใหม่เยอะนะท่านผู้ชมดูไล่ให้ดูเลย Rocco นะครับคัน Rocco ไมล์หมื่นเดียวนะครับ Altis หนึ่งจุดหก จี หรือว่าจะเป็นพวก เอช อาร์ วี นะตัวนี้น่าสนใจ เอช อาร์ วี ก็ราคาดี นะครับคันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี ยี่สิบ ไมล์ เจ็ดหมื่น โอ้โหสวยมากไมล์ เจ็ดหมื่น นะคันนี้ ห้าหกเก้า ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าเกือบเกือบหมื่นนึง นะฮะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นพวก Revo โอ้โหรถตู้ก็มีนะผมรถตู้ผมก็มีอาจจะไปแบบไวๆนะอันนี้ก็จะเข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วไม่ใช่รถเข้าใหม่ นะพาพี่ๆไปไล่ดูกันนะทุกซอกทุกมุมนะแล้วก็ไปดูด้านนู้นเห็นไหมท่านผู้ชม มิว เอ็กซ์ เข้าใหม่เต็ม สามจุดศูนย์ เนวินะครับก็จะมีเข้ามาเนี่ยตรงเนี้ยเกือบน่าจะประมาณยี่สิบคันแล้ว นะราคาเริ่มต้น หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สภาพนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับยังไม่ได้มีการเก็บงานยังไม่ได้มีปรับสภาพ นะฮะก็จะมีฝุ่นมีอะไรตามการใช้งานอันนี้คือล้างแค่รอบเดียวนะล้างน้ำเปล่าเพื่อมาถ่ายรูปรถเข้าใหม่อันนี้คือล้างรอบเดียวนะสภาพเนี่ยสวยมากท่านผู้ชม ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับได้รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวไปใช้งานนะแล้วก็พวกไฟนงไฟหน้าเนี่ยเดี๋ยวขัดให้สปาให้ตัวรถนะฮะ Altis หนึ่งจุดหก จี โฉมนู้นก็มีเข้าใหม่นาวาร่า สี่ประตูออโต้ ราคาเริ่มต้น สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะตัว สองจุดห้า อี แอล มีกล้องรอบคันแล้วเรียบร้อย นะสวยมากเข้าใหม่หลายคันเหมือนกันดูนาวาร่า นะใครสนใจคันไหนนะพี่ๆติดต่อหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้นะ inbox เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าแคปหน้าจอหรือว่าโทรมาติดต่อชอบรุ่นไหนสนใจเป็นคันไหนติดต่อ inbox เดี๋ยวผมส่ง รีวิวให้ดูเพิ่มเติมได้อันนี้คือรถเข้าใหม่นะพี่ดูคันเบื้องต้นนะเดี๋ยวผมให้ดูดูโครงสร้าง นะครับน็อตไม่แกะไม่ขยับนะดูครับโครงสร้างต้องเดิมแก้มเดิมหมดนะเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้ได้นะครับสปาตัวรถได้นะแต่ว่ารถมันเพิ่งเข้ามานะครับเราเน้นโครงสร้างเป็นหลักว่ารถเนี่ยคัดมาให้แล้วนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำไม่มีกอไม้แน่นอนการันตีนะครับสวยเดิมอันนี้ก็จะเป็นตัว Fortuner ที อาร์ ดี แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะสนใจติดต่อมาได้เลยนะวันนี้พาพี่ๆมาอัปเดตกันนะชอบเป็นคันไหนสนใจเป็นคันไหนหรือว่าอยาก walk in เข้ามาดูรถจริงที่บริษัทเพชรยนต์กันก็ติดต่อหาผมได้เลยเดี๋ยวส่ง location ให้รถเนี่ยผมมีในสต็อกกว่าประมาณสี่ร้อยคันนะอัปเดตถ้าอัปเดตหมดเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นชั่วโมงแน่นอนนะวันนี้พาพี่ๆมารับชมกันนะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ